อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ How are you today? สบายดีกันไหมคะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมดีๆมาหนึ่งกิจกรรมให้นักเรียนได้มีความสุขมีความตื่นเต้นกันนะคะ มีความสนุกสนานไปพร้อมๆกับคุณครูในวันนี้นะคะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมดีๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ ในหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ ฉะนั้นเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะในเพลงต้นไม้มีคุณค่านะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมกันแล้วเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะนักเรียน
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
Makan nasi lagi ada ini. Bye bye.